อีกหนึ่งเรื่องครับผมที่เรียกว่าเป็นซีรีส์เหมือนกันของทาง Netflix นะ แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาจะไม่ได้ไปต่อนะครับ ก็คือกลุ่มภูตนะครับที่ใช้ชื่อว่า Winx Club เออใครจำได้นะฮะ มันจะเป็นการ์ตูนแอนิเมชันมาก่อนหน้านี้ของทางอเมริกานี่แหละ เป็นกลุ่มภูตที่แบบมีพลังไฟ พลังน้ำ พลังอ่านใจ พลังแสง พลังต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยฮะ Fate The Winx Saga เนี่ยเป็นซีรีส์ที่แปลงมาจากการ์ตูนเรื่อง Winx Club ครับ แล้วก็ไอตัวซีรีส์อย่าง Fate The Winx Saga เนี่ยเขาทำออกมาแล้วสองซีซั่นนะ แต่เหมือนตอนนี้เขาจะไม่ได้ไปต่อนะครับ Film Force SHOT NEWS ดูเหมือนว่าแก๊ง fairy นี้เขาจะไม่รอดนะครับ ล่าสุดเนี่ยทาง Netflix ได้มีการประกาศ cancel ซีรีส์ Fate The Winx Saga ที่เป็นผลงานดัดแปลงนะครับมาจาก Winx Club โดยตัวของผู้สร้างอย่าง Brian Young หลังจากที่ออกฉายมาแล้ว สอง ซีซั่นนะครับ เรื่องราวในใน Fate The Winx Saga เนี่ยไปดูได้นะ ดูเพลินๆ ผมว่ามันก็มันก็สนุกดีมันก็ไม่ไม่ได้แย่อะไรนะครับ แต่ว่ามันอาจจะขาดขาดรสชาติที่มันอยู่ข้างในหน่อย หลังๆว่าเนี่ย Netflix เนี่ยค่อนข้างที่จะทำรสชาติของซีรีส์แต่ละเรื่องออกมาให้มันจัดจ้าน เรื่องไหนที่มันไม่จัดจ้าน ไม่น่าสนใจเนี่ยก็จะโดนตัดทิ้งตัดจบอย่างนี้ดื้อๆเลยนะครับ เหมือน Cowboy Bebop อ่ะ ผมโคตรเสียดายเลยอ่ะ ผมอยากดูซีซั่นสองอ่ะ แต่เขาประกาศ cancel ไปแล้วทำยังไงได้นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นตาของ Fate the Winx Saga นะครับที่เหมือนกับโดน cancel ไปก่อนแต่วงการมายานะครับ เชื่อได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกบางทีก็มีลับลมคมในอยู่ๆประกาศสร้างขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็เป็นได้ด้วยเหมือนกันนะครับ Fate the Winx Saga เนี่ยเขาจะเล่าเรื่องราวของตัวบลูมปีเตอร์นะครับตัวนางเอกน้องนางเอกของเรานี่แหละเป็น fairy พลังไฟ แล้วก็ย้ายเข้ามาโรงเรียนเวทมนต์อัลเฟียนะฮะแล้วก็ตัวเองเนี่ยแทบไม่รู้อะไรเลยตัวเองก็เป็นคนธรรมดาอยู่ๆก็มาค้นพบว่าตัวเองเป็น fairy มีพลังไฟก็เลยมาฝึกที่นี่เพื่อที่จะควบคุมพลังไฟของตัวเองได้นะครับแล้วก็เจอกับเพื่อนๆหลายๆคนครับที่มีพลังของน้ำมีพลังของต้นไม้มีพลังในการอ่านใจได้มีพลังของแสงอะไรเงี้ยแล้วก็มีการต้องต่อสู้กับปีศาจร้ายที่ชื่อว่าเบิร์นวันด้วยเหมือนกันครับแล้วก็มีเหมือนเป็นผู้พิทักษ์ fairy หนุ่มนะฮะเป็นพระเอกของเรื่องชื่อว่าสกายนะฮะอันนี้ก็หล่อเหมือนกันนะเออก็ถ้าใครที่ชอบซีรีส์ที่เป็นแนวเวทมนต์เวทมนต์หน่อยนะครับแฟนตาซีแฟนตาซีหน่อยก็มาติดตามกลุ่มภูตกลุ่มนี้ได้นะครับกลุ่ม fairy กลุ่มนี้ได้เขาน่ารักนะครับ cast นักแสดงออกมาได้น่ารักน่าสนใจดีเพียงแต่ว่าตัวซีรีส์ค่อนข้างจะจืดๆไปหน่อยก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมมันไม่ได้ไปต่อนะครับแต่ก็ผมมีมี mindset หนึ่งที่มันฝังหัวผมอยู่เลยก็คือว่าซีรีส์ที่ดีเนี่ยมันมีจำนวนตอนไม่กี่ตอนหรอกถ้าหกตอนคุณสามารถเล่าจบซีซั่นได้เนี่ยนี่อันนี้คือว่าซีรีส์ดีแล้วนะยิ่งสามตอนจบซีซั่นได้เนี่ยอันนี้คือแบบคุณภาพเลยนะถ้าซีรีส์ที่มันเป็นแบบสิบตอนสิบสองตอนจบซีซั่นเนี่ยอันนี้ก็จะคุณภาพก็จะค่อนข้างลดลงมาตามระดับนะครับโดยเฉพาะซีรีส์ที่เป็นแบบ ยี่สิบ ตอนเนี่ยดูยาวๆอย่างเงี้ยฮะก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาดูหน่อย แล้วก็เรื่องเรื่องราวมันอาจจะขาดความเข้มข้นในแต่ละตอนไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเรื่องมันต้องมีไทม์ไลน์ในการเล่ายาวไง มันก็เลยจะขาดความเข้มข้นตรงนั้นไปนะครับ แต่ว่าไม่ได้ว่ามันจะเป็นการการันตีนะ มันเป็นสิ่งที่อยู่ใน mindset ผมอย่างเดียวนะ ไปลองดูเอง บางคนบอกสนุก บางคนบอกไม่สนุก อันนี้ก็แล้วแต่ดุลยพินิจวิจารณญาณของแต่ละคนแล้วกันนะครับ แต่ก็แอบเสียดายนะครับ น้องๆที่มาเล่นเป็นเหล่า fairy ก็น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย เสียดายจริงๆนะครับที่ Fate The Winx Saga ไม่ได้ไปต่อ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel